จ้าพี่น้องจ้าพามาชมวิวสวยๆจ้าพี่น้อง พร้าวก็ดกดกจ้าพี่น้อง ดู ดกเป็นแซงเป็นแซงเลยจ้าพี่น้อง จ้า พร้าวอย่างดกเลยจ้า อยู่ข้างหนองจ้ะหนองวิวอันสวยงามจ้ะพี่น้องจ้า ดู หม้องท่องเที่ยวของอำเภอนาโพธิ์เราเนาะจ้ะเนาะ เป็นที่สาธารณะหนองถนน ถนนกลางจ้ะชื่อว่าหนองถนนกลาง มีที่พักผ่อนจ้ะศาลา อ้อม หนองจ้ะ แล้วก็ติดกับถนนใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ มีโอกาสก็มาเที่ยวได้จ้ะ ต้นพร้าว ลูกก็ดกดกจ้ะมีหลายต้นจ้ะพี่น้อง ทุกปีนั่นวันลอยกระทงเพิ่นก็มาจัดนี่ล่ะจ้ะ จัดวันลอยกระทง อันนี้ศาลาจ้ะศาลาพัก จ้ะนี่ลูกสาวจ้ะมากับลูกสาวจ้า จ้ะศาลางามร่มเย็นสบายจ้ะพี่น้องจ้ะ มาพักผ่อนได้จ้ะ มีโอกาสก็มาแวะจ้ะพี่น้องจ้านาโพธิ์เราจ้าอำเภอนาโพธิ์บุรีรัมย์นี่ล่ะจ้ะ เป็นที่ท่องเที่ยวอากาศ ร่มรื่นจ้ะ จ้ะ ท้องฟ้าก็โปร่งใสดีจ้ะมื้อนี้ สวยงามจ้ะพี่น้อง จ้ะ